พระธาตุคำแก่น เสียงแคนดอกคูณ ศูนย์รวมผ้าไหม ร่วมใจผูกเสี่ยว เที่ยวเมืองแก่นนครใหญ่ ไดโนเสาร์สิรินธรนี่ สุดเท่เหรียญทองมวยโอลิมปิก นี่คือคำขวัญของจังหวัดขอนแก่นซึ่งเสียงตั้มของสำนักงานออยกัลยา บ้านหนองลุมพุกตำบลหนอง โนนสะอาดอำเภอหนองเรือจังหวัดขอนแก่น หมายเลขโทรศัพท์ 0844031033 ติดตามชมผลงานการแสดงได้ที่แฟนเพจ Facebook ออยกัลยา พร้อมแล้วที่จะจูงมือสูงเกียรติของพระเดชพระคุณท่าน พบและสัมผัสกับผลงานการแสดงด้านหน้าเวทีได้ณโอกาสนี้ เชิญครับ วันนี้ทีมงานออยกัลยาร่วมกับทีมงานปันปันซาวเครื่องเสียงดีเวทีมาตรฐานจากอำเภอภูเวียงจังหวัดขอนแก่น ร่วมกับทีมงานอาจารย์นักดนตรี เรไรแบน เจ้า ส่งความสุขชุดแรกกับทีมงานออยกัลยากัลยาแดนนะ สี่สาว รับใช้แฟนเพลงแฟนหมอลำฮะ พี่น้องเอ๋ยไผว่าเมืองอีสานแรงอยากจูงแขนเจ้ามาเบิง แต่ว่าปีนี้มามันก็แรงอีหลีนั่นละ <laughs> วันนี้ขอบคุณเจ้าภาพเจ้าศรัทธานะครับผมที่ไว้วางใจทีมงานออยกัลยานะครับ ขอบคุณไปถึงคุณพ่อวินัยแม่คำเจียมพ่อเจริญฤทธิ์แม่เล่ พ่อลือชัยแม่ทัศนีและญาติทุกท่านนะครับมื้อนี้ทำบุญอุทิศหาคุณแม่ไหล ล้านผู้เขียวนะครับผมคอยคุณแม่ ขึ้นสู่สวงสวรรค์สันฟ้าได้แม่เด้อ เจ้าเจ้าหางเคียงเจ้า